โอ อนุชิต ไม่ใช่ดาราที่มีคนจำ สำหรับอินสตาแกรมของพระเอกหนุ่ม โอ อนุชิต ที่ล่าสุดหนุ่มโอโพสต์ภาพคู่กับคุณแม่สุดน่ารัก แต่ก็อดยิ้มไม่ได้ เมื่อมองไปถึงแคปชั่นที่โอเล่าถึงคุณแม่ ว่าในครอบครัวฐานะปานกลาง โอถือว่าอยู่อย่างสุขสบายมากๆ มีโทรศัพท์มือถือใช้ อะไรที่เป็นกระแสนิยมก็มักจะมีกับเขาเช่นกัน พอแม่โอเป็นคนหาเงินเก่งมากครับ โอยังบอกอีกด้วยว่า ไม่รู้ทำไม โอกับแม่มักจะไม่เข้าใจกันเสมอ หลักๆโอไม่เคยตามใจแม่เลย เป็นลูกคนโตที่ไว้ใจไม่ได้ มักจะมีเรื่องให้แม่ได้ฝึกธรรมะอยู่เสมอๆ ย้อนกลับไปในอดีตที่ยังไม่ไกลโพ้น โอ อนุชิต เคยเป็นดาราวัยรุ่นชื่อดัง เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2522 จบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ และปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต เข้าวงการจากความสามารถด้านการเต้น โดยชนะเลิศการประกวด เนสกาแฟเช็ค Dancing Contest และการประกวด RVS Born to be Star สาขาการเต้นของวิทยุ RVS ต่อมาได้เป็นแดนเซอร์ของนักร้องดังในยุคนั้นอย่างมอสปฏิภาณปัทวิการ จากนั้นได้แสดงภาพยนตร์โฆษณาน้ำอัดลมยี่ห้อดังร่วมกับแคทลียาอิงลิช ส่วนเส้นทางการเป็นนักแสดงฉายแสงโดดเด่นจาก 15 ค่ำเดือน 11 ของจิรามลิกุล โดยเข้าชิงรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำฝ่ายชาย และเข้าชิงรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง สาขานักแสดงนำฝ่ายชายเช่นกัน แต่ที่โด่งดังเป็นดอกไม้ไฟพเนียงถึงขั้นพลุแตก คือการรับบทเป็นนายสอน หรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง วัยหนุ่มในภาพยนตร์โหมโรง ของอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติ สุพรรณหงส์ประจำปี 2547 สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยม แต่พลาดรางวัลไป ตอนที่โอเริ่มทำงาน จริงๆมันก็นานหลายปีแล้ว พอเราทำงานไปได้สักพักหนึ่ง เราก็เริ่มรู้แล้วว่าสำหรับนักแสดง บางทีการที่เรายิ่งทำงานมากขึ้น นานขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นสิ่งที่ต้องการในวงการเสมอไป จริงๆแล้วเข้าใจได้ว่าวงการต้องหาคนรุ่นใหม่มาประดับวงการเสมอๆ เราก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าวงโคจรของวงการนี้บางทีถ้าเราประสบความสำเร็จ มันก็น่าจะค่อยๆลง ซึ่งโอเข้าใจและยอมรับมันได้ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าวันไหนเรียกว่าประสบความสำเร็จ เราไม่มีทางรู้ตัวเองเลยว่าวันไหนเราจะเริ่มถอยหลัง จนวันหนึ่งจะรู้ได้เอง ส่วนตัวโอรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากแล้วตอนภาพยนตร์เรื่องโหมโรง หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าชีวิตในวงการของเราจะค่อยๆเข้าสู่ขาลง ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ก็หวังว่าทางลาดลงของเรามันคงไม่ชันเกินไปจนทำให้เราลงเร็ว รางวัลนี้มันเหมือนกับกำลังใจก้อนใหญ่ เพราะโอเองก็ไม่คิดถึงมันจริงๆ มันทำให้เรารู้ว่ายังมีคนที่ดูงานเราอยู่ คนที่ชื่นชมเราอยู่ คนที่มองเห็นเรา ขอบคุณมากๆครับ